สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงประสบการณ์ในการเรียนวิชา อี ซี สองหนึ่งศูนย์ หรือว่าเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ ซึ่งก็เพิ่งจะจบไปในเทอมนี้ค่ะ แล้วก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาฟังเผื่อที่จะได้มุมมองดีๆ หรือว่าแนวทางในการเรียนค่ะสำหรับตอนเริ่มวิชานะคะ ก็บอกตรงๆเลยว่ารู้สึกค่อนข้างกังวลค่ะ เพราะว่าเป็นเด็กรัฐศาสตร์ แล้วก็ไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านเศรษฐศาสตร์มาก่อนเลย แต่ว่าพอเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยจนจบจนถึง final ก็รู้สึกว่าเราได้มุมมองใหม่ๆ แล้วก็ช่วยเพิ่มมิติทางการมองปัญหาด้านการเมืองปัญหาทางด้านเศรษฐกิจเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ก็พอเห็นคำว่า จี ดี พี หรือว่าเงินเฟ้อก็ไม่ได้กลัวอีกต่อไปแล้วค่ะ <laughs> แต่ก่อนเนี่ยจะเห็นแล้วรู้สึกว่าโหอะไรเนี่ย จี ดี พี หรือเงินเฟ้อคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเนื้อหาที่เปลี่ยนแปลงมุมมองเลยนะคะ ก็คือบทที่ทำให้เปลี่ยนแปลงมุมมองก็คือบทกลไกตลาด แล้วก็บทการแทรกแซงของรัฐค่ะ บทบาทของรัฐค่ะ ซึ่งเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเรียนมาโดยตรงเลย อย่างเช่น การแทรกแซงหรือว่าการเก็บภาษีทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าเออทำไมบางนโยบายเศรษฐกิจถึงสำคัญ แล้วก็มันส่งผลกระทบทางการเมืองยังไงค่ะ สำหรับทริคที่ช่วยในการเรียนนะคะ ในฐานะคนที่ไม่มีพื้นฐานนะคะ ทริคที่เรา เอ่อใช้ในที่ผ่านมาคือการตั้งคำถามค่ะ อย่างเช่น อะไรที่ไม่เข้าใจแล้วก็ search ไม่ก็ถามเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถามบางทีก็อาจจะถามอาจารย์ท้ายคาบ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ เราจะดูวิดีโอการสอนของอาจารย์ใน YouTube ค่ะ ก่อนเรียนก็ได้หรือว่าหลังเรียนก็ได้ค่ะ จะช่วยให้เราเข้าใจในการเรียนมากขึ้นค่ะ สำหรับเกรดนะคะ ก็จริงๆก็คาดหวังที่จะได้ A ค่ะ แต่ว่าไม่ว่าจะได้อะไรก็คิดว่าทำเต็มที่แล้ว แล้วก็คิดว่าได้อะไรที่เป็นประโยชน์จากวิชานี้เยอะแล้วค่ะ สำหรับประโยชน์ที่ได้นะคะจาก อี ซี สองหนึ่งศูนย์ สำหรับเด็กรัฐศาสตร์เลยคือทำให้เราเข้าใจพื้นฐานของเศรษฐกิจค่ะ ว่ามันเออเชื่อมโยงกับการเมืองแล้วก็การพัฒนาประเทศยังไง อย่างเช่น เอ่อการวางแผนงบประมาณ เอ่อบทบาทของธนาคารกลางในเศรษฐกิจมหภาค ก็ช่วยให้เราเอ่อ เวลาเราทำ paper เวลาเราทำบทความ ทำเรียงความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเวลาอ่านข่าวก็ช่วยให้เราเข้าใจเศรษฐกิจได้มากขึ้นค่ะ ส่วนสำหรับสิ่งที่อยากให้อาจารย์ปรับปรุงก็คิดว่าไม่มีค่ะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเต็มที่กับการสอนมาก ทั้งอัดคลิป ไม่ว่าจะอัดคลิปให้ดูใน YouTube ไม่ว่าจะแบบอาจารย์ในคลาสจะมีเพื่อนที่เป็นผู้พิการทางสายตาใช่ไหมคะ อาจารย์ก็จะค่อนข้างที่จะใส่ใจกับเพื่อน แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสอนแบบไม่เร่งรีบอะค่ะ ทำให้เออเราคิดว่าอาจารย์ใส่ใจนักเรียนมากๆ แล้วก็ แบบอาจารย์จะยกตัวอย่างสิ่งต่างๆรอบตัวทำให้เราแบบเข้าใจสถานการณ์ค่ะ เข้าใจสิ่งที่อาจารย์จะสื่อได้ง่ายมากขึ้นค่ะ แบบว่าสมมติเราถือกล้วยทอดมามากินในห้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาจารย์เห็นแล้วอาจารย์ก็แบบถามว่าเออ แล้วกล้วยทอดอันเนี้ย มัน ส่งผล demand supply อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราคิดว่ามันสนุกมากแบบว่า ภาพในหัวเราตอนแรกวิชาเศรษฐศาสตร์ก็คือวิชาแบบที่ค่อนข้างพูดตรงๆว่ามันอาจจะน่าเบื่ออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าพอได้มาเรียนจริงกับอาจารย์ก็ คือเหมือนเปิดโลกมาว่ามันเออ มันไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิด มันไม่ได้มีแค่กราฟ ไม่ได้มีแค่ตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า มันมีบริบท อย่างอย่างอื่นมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ สำหรับทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือประสบการณ์ของเราที่ได้จากการเรียนวิชา อี ซี สองหนึ่งศูนย์ ค่ะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียน อยากจะมาลงเรียนวิชา อี ซี หรือว่าสำหรับเด็กนอกคณะอย่างคณะรัฐศาสตร์เนี่ยอยากจะมาโทวิชาเศรษฐศาสตร์ ก็อยากจะเชิญชวนค่ะ ให้มาลองลงดู มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขแล้วก็กราฟอย่างที่บอกไปค่ะ แต่ว่ามันช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของสังคม แล้วก็การเมืองได้มากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ